สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถยันมา45 แรงมานำเสนอ1คันครับตัวนี้มีใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลังครับยางหน้าใหม่เลยนะครับนะยางหลังก็ สวยครับ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 285,000 บาทครับ 285,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300 กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับยางหลังสวยเลยนะ ตัวนี้หลุดจองนะครับมีใบมีดด้านหน้าแล้วก็มีผานหลัง ดูสะดือครับ สะดือไม่มีรอยปั่นเลยครับคันนี้ครับ หลังสวยตูดสวยมากครับ ราคานี้ยังต่อรองได้นะสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 เรามีให้เลือกมากว่า 250 คันครับนี่ครับวันนี้มารีวิวในร้านเลยนะครับนะครับ เยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็ 350,000 ครับ49 แรงคันละ 350,000 นะสตาร์ทแล้วขับดูครับ ง่ายครับ หน้าไวครับ ด้านหลังครับ ไปเลย ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยหลังนะ ได้ครับ ครับ แมนยูเราก็มีนะครับนะ45แรงพวกนี้คันละ3 250,000ไฟติดหมดครับเดินหน้าป้าย ด้านหลังผมนี่เป็น5018ครับตัวนี้530,000นะ โอเคพอคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ